สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่ซื้อเขียงมาใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขียงไม้ชนิดใดก็ได้นะคะท่านผู้ชม เราจะถนอมโดยใช้สิ่งนี้เลยค่ะก็คือน้ำมันพืชนะคะ เราจะนำน้ำมันพืชค่ะมาทาที่เขียงเลยนะคะ จะใช้เป็นกระดาษทิชชู่หรือจะเป็นสำลีชุบนะคะ น้ำมันพืชแล้วก็ทาเขียงของเราได้เลยค่ะ น้ำมันพืชนะจะดูดซึมเข้าไปในเขียงนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ไม้ของเขียงเนี่ยไม่ขึ้นรานะคะ แล้วก็ไม่ผุง่าย แล้วก็ยังคงความให้เขียงเนี่ยใช้ทนนานได้อีกค่ะทาให้ทั่วเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะหลังจากที่เราทาเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ หลังจากที่เราทิ้งเสร็จแล้วนะคะหนึ่งคืนท่านผู้ชมก็ล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้วก็ขัดถูให้น้ำมันพืชนี้นะคะหลุดออกค่ะล้างให้คราบมันออกเลยนะคะท่านผู้ชมน้ำมันพืชนะคะท่านผู้ชมจะช่วยให้เขียงนะคะ ไม่ขึ้นราง่ายแล้วก็ไม่ผุง่ายแล้วก็ยืดอายุของเขียงได้ยืนยาวเลยนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็ผึ่งให้แห้งนะคะ แล้วก็นำกลับมาใช้ได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ซื้อเขียงมาใหม่ค่ะ ลองทำวิธีนี้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ